เฮ้ย อะไร ดื่มเป็นอยู่แท่นเดียวเหรอ แท่นหนึ่งก็มีดีเหมือนกันหูไม่ไปดื่ม
นี่ดูดู
พี่เขามองมาแล้ว
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน แทนน้ำดื่มสาธารณะดื่มที่ไหนก็ได้คุณภาพเดียวกัน อยากรู้เรื่องประปาโทร หนึ่งหนึ่งสองห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทาง ดับเบิลยู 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 MWA ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
โห โดนใจ
คุณภาพเดียวกันทุกที่อ่ะนะใช่แต่ที่โดนใจอ่ะ มีที่เดียว
ด้วยใจเดียวกัน การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน